อยู่
กับเมื่อกี้รถลูกน้องมากลไม้เมื่อกี้ มาเช้าสตาร์ทไม่ติด ตั้งไงสตาร์ทไม่ติดจนผมไปเอาสายพ่วง นี่สายพ่วงมา
โอ้ใส่พ่วงนี่เลย
ครับไม่พอบอกว่าไม่รถตามติดบอกตายายให้ติดเด้อแต่ปุ๊บติดเลยก็ตกใจกันหมดไปเมื่อกี้นี่
ทะเบียนรถอะไร
นะครับ885
885เอาขอเลย
โอ้คนลุกกันหมดเลยพวกน้องเข็นพากันเข็นไปเข็นมาตัดไงก็ไม่ติดตัดไงก็ไม่ติดตัดจน
รถอะไรครับช่าง
รถกระบะครับ
เดี๋ยว รถกระบะ
ครับ
โอ้เผื่อทะเบียนรถนั้นละมั้งน้องสตาร์ทไม่ติดเผื่อให้ช่างอีก
ครับ โอ้ตัดไงก็ไม่ติดลูกน้องมาเฮกันเมื่อกี้ผมต้องเนี่ยไปวิ่งไปซีโก
ช่าง
ไปขอเช่าไอ้ขอเอาไอ้สายพ่วงจะพ่วงรถแดงนะ
ปากกาสีแดงเลยตรงไหนก็ได้
ตัดไงไม่ติดบอกว่าโอ้ตายายอย่าว่าอย่างนี้เด้อผมมาทำสารให้ขอให้ตาติด
อ๋อ
จึกเดียวติดเลย
ติดเลย
ตาตั้งแต่เช้าอ่ะตาไม่ติดครับ
โอ้ไม่
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ฝันว่าตาให้
ตายายเอาตังค์ไปให้ที
สาม
นี้ไอ้ ตายายอ่ะเอาตังค์ไปให้เป็นก็เลยถามว่าบ้านเลขที่ช่างอะไรว่าเลขที่61เลยซื้อ6116
ครับ ได้เท่าไหร่
ได้300
ก็ได้300เท่าแต่ยายให้300,000โอ้ยเนาะ
โอ้ ผมไม่กล้าซื้อเยอะครับ
แม่นมากเนาะ
โอ้ ชาวบ้านก็ถูกคนละ500-600นู่น
ชาวบ้านนะ
ถาม
เอาบ้านเลขที่
ครับบ้านเลขที่มันตรงกับเลขหลักกิโลด้วยนะหลักกิโล 16บ้านเลขที่61
โอ้ 16ด้วย
16ไม่คิดว่าจะได้มา ก็ได้ใช้อยู่
พอได้ใช้อยู่
กับเมื่อกี้รถลูกน้องมากลไม้เมื่อกี้ มาเช้าสตาร์ทไม่ติด ตั้งไงสตาร์ทไม่ติดจนผมไปเอาสายพ่วง นี่สายพ่วงมา
โอ้ใส่พ่วงนี่เลย
ครับไม่พอบอกว่าไม่รถตามติดบอกตายายให้ติดเด้อแต่ปุ๊บติดเลยก็ตกใจกันหมดไปเมื่อกี้นี่
ทะเบียนรถอะไร
นะครับ885
885เอาขอเลย
โอ้คนลุกกันหมดเลยพวกน้องเข็นพากันเข็นไปเข็นมาตัดไงก็ไม่ติดตัดไงก็ไม่ติดตัดจน
รถอะไรครับช่าง
รถกระบะครับ
เดี๋ยว รถกระบะ
ครับ
โอ้เผื่อทะเบียนรถนั้นละมั้งน้องสตาร์ทไม่ติดเผื่อให้ช่างอีก
ครับ โอ้ตัดไงก็ไม่ติดลูกน้องมาเฮกันเมื่อกี้ผมต้องเนี่ยไปวิ่งไปซีโก
ช่าง
ไปขอเช่าไอ้ขอเอาไอ้สายพ่วงจะพ่วงรถแดงนะ
ปากกาสีแดงเลยตรงไหนก็ได้
ตัดไงไม่ติดบอกว่าโอ้ตายายอย่าว่าอย่างนี้เด้อผมมาทำสารให้ขอให้ตาติด
อ๋อ
จึกเดียวติดเลย
ติดเลย
ตาตั้งแต่เช้าอ่ะตาไม่ติดครับ
โอ้ไม่ได้ซ่อมอะไรเลย
กับทะเบียนบอใบไม้
โอเคเลขก็ได้จ้ะ
ใบไม้หนู
จ้ะ
885เนี่ย
อ๋อทะเบียนแค่3ตัวเลย
ตาตั้งแต่เช้าไม่ติดเลย ครับ
เนี่ยทะเบียนรถที่สตาร์ทไม่ติด
ครับ
แล้วงวดนี้ฝันบ้างยังเนี่ยมีไหม
ฟันเลยครับ
เลขตรงไหนฝัน
ยังไม่ได้ปล่อยวันที่12ครับ
ปล่อยวันที่ 12แต่ถ้ายังไม่ปล่อยเล่ามาได้ไหมความฝัน
ครับ เราได้ไปได้จับปลา
โอ้จับปลา
ครับจับปลาได้
จับปลาได้นะครับจับ
ปลาก็ว่าจะ8
โอ้จับปลาได้
อาจจะมี 871นี่ครับ
โอ้จับปลาได้
ครับ
แสดงว่าได้อีกแล้ว
ได้
อ๋อช่างจรวดหัวหน้าช่างนะครับ
แต่ไม่คิ ดว่าจะถูกนะงวดที่แล้ว ผมเป็นเลขที่
ไม่ค่อยได้เล่นเลข
ปกติไม่ชอบไม่ค่อยได้เล่นไม่ค่อยได้ซื้อ
อืม
ครับก่อน
ครับ
กลับบ้าน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อืมครับผม
ครับ ไม่คิดว่าจะถูกนะงวดที่แล้ว
อืม ครับ
ที่ฝันว่าตายายเอาเลขเอาตังค์ไปให้
อืม
แล้วแอดมิน FC เขาถามว่าบ้านเลขที่อะไรบ้านเลขที่อะไรนะว่าบ้านเลขที่61 6116ที่ก็ถามไปในนั้นนะก็โทรถามตามโทรศัพท์ ครับถามมาหลายเจ้า
โอ้โห
ก็ถูกกันคนละ500
ถูกกันเยอะมาก
ครับกันเยอะ
อืม
บ้านเลขที่61ถ้าไม่เชื่อจะพาไปดูที่บ้านก็ได้เทปูนเสร็จ
ทำอะไรเสร็จนะ
ถ้าเทปูนเสร็จถ้าไม่เชื่อมาบ้านเลขที่61พาไปดูได้เลย
เออ เชื่อ
เต็มเต็มเลยบอก61
โอ
เต็มๆครับ
้
ดูบัตรประชาชนผมก็ได้
<laughs>
61
รถจอดเลย
ครับบ้านเลขที่61จริง
เออ บ้านเลขที่ 61
เต็มเต็ม
ๆครับเดี๋ยวมาเอาบัตรประชาชนให้ดู
เฮ้ยไม่ต้องนั่นเดี๋ยวเขาเอาไปก๊อปปี้ทำ
ครับ ผมก็ปิดรหัสเลขได้
เดี๋ยววันนี้อาจารย์โจทย์เขียนเรียบร้อยเนาะ
เออ ไหนไหนอืม
ครับนี่เมื่อเช้าเอารถมาจอดขนของว่าจะกลับ
เออครับ
ครับ
ไปนะ มาถึงปุ๊บลูกน้องขับมาดีๆแต่ขาจะออกไปตามไม่ติดตามยังไงตามไม่ติดครับผมต้องวิ่งไปสิขอไปตามช่าง3-4ร้านมาเขาก็
อืม
อืม
ไม่ว่างสักที
อืม
อืม
ผมว่าโอ้ช่างไม่มาช่างนัดมาบ่ายโมงเลยว่า
ครับ
ให้ตายายจะเทให้ตาติดเด้อแค่เดียวติดเลยเนี่ย
ครับ ก็
มาถึงไม่ทำอะไรเลยติด
พอผมมาถึงจะติดเลย
ไปบอกตายายบอก
เออ
บอกตายายบอกที่ศาล
ที่ศาลเลยบอกว่ายังไงนะ
ใหม่นะว่าช่วยลูกหลานให้สตาร์ทรถติดเวลารถปูนมาจะได้ไม่เกะกะกันนะเมื่อกี้รถ
จ้ะ อืม
ผมสองคันนะจอดตรงนี้
ตอนเต่าบ่ครับหรือตอนไหน
เออ
เมื่อเช้าที่รถผมจอดอยู่เมื่อกี้ตอนที่ผมมาแล้วไปเมื่อกี้
อ๋อทะเบียนรถตัวใดครับมัน
เนี่ยแปดบนไอ้บอ
ห้า
อืม
ใบไม้นะหนู
นะครับ
รถจะชัดนะครับ
ครับ
ดูชัดๆอีกครั้ง
อ๋อทะเบียนรถตัวนี้นะครับเนาะ
ครับเปลี่ยนตัวนี้
885
ครับบอใบไม้นะหนู885
ครับผม
ครับ
ครับผมอืม
ครับ
ก็ถือว่าเป็นในโชคนะครับเนาะ
ครับมาถึงจะตกใจหมด ว่าเอ๊ะอยู่ลูกน้องทั้งสตาร์ททั้งเข็นไม่ติดพอผมมาจากสิงคโปร์ไปยืมใหม่ นี่ไอ้สายพ่วงแบตมานี่
นี่
ว่า
หลักฐาน
จะถอยคันนี้แหละพ่วงแบตนะ
รับเสย
กะว่าจะเอาทะเบียนรถคันนี้ 8122พ่วง
ครับ ว่าจะไปพ่วงว่าจะเอาไปหนึ่งไปพ่วง
นี่คือเป็นเลขนายช่างนะครับเนาะนายช่างจวดนะครับ
อ๋อ จังจรวดนะครับ
ครับ
ช่างจรวด
จรวดจรวด
งวดที่แล้วได้สมน้ำสมเนื้ออยู่ครับ
อ๋อจรวด
เอา
พอได้
หรือว่า สร้างเป็นคนสร้างศาลนะครับเนาะ
สร้างศาล
เป็นนายช่าง
ครับ
สร้างศาล
ฝันงวด ที่แล้วเนี่ยฟัง
แล้ว
ที่นี่นะครับเนาะ
เอาตังค์ให้ที่บ้าน
ตังที่บ้าน 300,000
นี้ผม ก็กลับถามแต่ผมก็ตีเลขไม่เป็น FC ก็โทรมาถามว่าบ้านเลขที่อะไรบ้านเลขที่บอกว่า6116เหรออะไรที่61เนาะที่ซื้อกลับไปกลับมานะ
ตีให้
เต็มที่เลยเนาะ
61ครับ
เต็มเต็มเลยเนาะ
โอ้เต็มปกติตัวละ500เนาะ
อืมครับ
อืม
แล้วทะเบียนรถเกี่ยวไหมทะเบียนรถเทปูนวันนี้
ที่ เกี่ยวครับผมว่าคันนี้แหละตามไม่ติดนี่
ไหนคันไหน
คันที่ไปขับไปน้องๆกลับมา
อ๋อคันรถนี้บ่
ไม่ใช่
ผมอีกกระบะอันนั้นกระบะสีแดงอ๋อ
คันสีแดง บะสีแดงที่ผมมาค้นในพวก
นี่นะครับเนาะเป็น
ไม้แบบกลับนะ กลัวมันเกะกะรถ
อืม
ทะเบียนรถที่ว่า
ครับ
ครับ
มา ส่งของ
เมื่อที่มาส่งของ
ที่ศาลตาเซ
ครับอืม
ที่ศาลครับที่มาส่งเครื่องมือนะเอา
เต
ตาจันยายมี
เครื่องมือมาลงเมื่อกี้เอาไม้แบบมาลง
ครับขาสิกลับนี่สตาร์ทบ่ติด
พอมา คาสิกลับตามติดตามยังไงก็ติดผมต้องวิ่งไปสิโกสองรอบไป
ครับ
แสดงว่าตาเซตาจันยายมีนี่
ตามช่าง ก็อยากให้กลับ
อยากให้
บ่อยากให้กลับ
ไม่อยากให้กลับ
อยากให้ครับ
หรืออยากให้เลขหรือเปล่า
อยากหรืออยากให้เลขหรือเปล่า
ก็บอกว่าไม่ต้อง
แต่ตัวนี้เนาะครับเนาะยกขึ้นอีกตัวนึงนะครับ
ครับ
นี่ครับ
ครับเนาะ
บ่ต้อง
855เนาะครับย้ำอีก855นะครับ
ครับ
855 นะครับ
ลองไปพิจารณาเนาะครับเนาะ
บอใบไม้นอนหนูอันนี้855อันนี้เป็นเลขทะเบียนรถด้วยนี่ไอ้เลขบอยไอ้นี่เลขจริงบอยไม้นอนหนูไม่ได้เขียนมาบนนะ
ครับ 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 ให้เป็นแนวทางเนาะครับ
แต่
เอ้าทำไมว่าบน
เนาะเป็นแนวทาง
ก็เลขมันบอยไม้นอนหนู
อ๋อ
ในรถมันบอกว่าบน
ผมไม่ได้เขียนบนให้ซื้อลอตเตอรี่เด้อ
ซื้อลอตเตอรี่นะครับเนาะ
เลขรถมันบอยไม้นอนหนู
อาจจะออก อาจจะออกนาก็ได้ว่าออกนาก็ออกหลังเนาะ
ครับ ออกหลังครับ
ดูท้ายมันก็ได้ครับ
ครับ
ครับเนอะไป
เดี๋ยวลูกน้องกลับมาเดี๋ยวจะถามเมื่อกี้พากันเข็นไปเข็นมา
ครับ เอาครับ
เค้นนานมาใช้เวลานานบ่
นี่ก็ครับ
นานจนผมต้องไปขอรถขอสายนั่นนะ
โอ้โห
สายพ่วง
ขอขอบคุณนะครับที่
ครับ
ครับ
ให้
ขอบคุณครับ
เลขนะครับเนาะ
ครับครับ
ครับมัน
ที่ฝากท่านผู้ชมครับ
ครับส้มมีโชคมีลาภ
ครับมันเป็นอาการยังไงนะที่ติดที่สตาร์ทไม่ติดนะ
ก็อยู่ดีๆมันก็จึ๊กจึ๊กจึ๊กเฉยๆมันไปถามช่างว่าแบตเตอรี่หมด
มันเหมือนกับแบตเตอรี่หมดอย่างงี้บ่
ว่าแบตเตอรี่มันหมดนะ
อืม
บางช่างว่าเป็นที่ใดบางทีไปร้านหนึ่งร้านพอเจริญว่าเป็นที่ใดมั้งไปร้านหนึ่งว่าเป็นที่แบต
อืม
ว่าไม่สองอย่างนี่แหละ ตามมันก็ตึ๊กตึ๊กตึ๊กมันจะลากไปอื้ออื้ออื้อ
ครับ
แต่พอมาจับจะรุ่นมา บอกตากับยายเฉยบอกไปพนมมือบอกแล้วผมก็เดินไปบอก
ไหนไปพนมมือบอกตรงไหนช่างเขาเดินไปดูหน่อยนี่
ตรงนี้ครับ
เนี่ย
ของสารนี่นะ
พนมมือบอกศาลนะครับอ่ะพอเราจะเทปูนตรงนี้แล้วเนาะ อ๋อนี่
บอกตากับยายที่บ้านใหม่ให้สตาร์ทรถติดเนี่ยว่าอย่างนี้
อืม
ว่าอย่างนี้แล้วครับแล้วก็เดินไปบอกกล่าวตรงนู้น
บอกนี่นะ แค่นั้นเอง
ครับมาถึงสตาร์ทติดเลย
บอกตา บอกตากับยายว่า
ว่ารถสตาร์ทไม่ติดว่ามาทำงานกลัวรถปูนมาแล้วเกะกะเขานะ
ตายายให้สตาร์ทติดน้อยอย่างเงี้ย
สตาร์ทติดหน่อยผมหมุนกุญแจไปปั๊บปึ๊กติดเลยลูกน้องเฮกันพากันไปเอาไปรถที่มาลงไม้แบบเมื่อกี้
โอ้แสดงว่าตาช่วยจริงๆต้น
ครับช่วยจริงๆเกือบเสียเงินมาว่าทำมาเสียค่าใดค่าอะไรด้วยพันสองพันเลยถ้ามาทำข้างนอกนะ
ช่วย เอาเท้า อ
อยู่สตาร์ทืติดเลยแค่พูดว่าตากยายช่วยผมหน่อยเดินมานี่ยกมือไหว้แล้วก็เดินไปที่เขาไหว้นั่น
ม ติดเลย
ติดเลยติดเฉยๆเนี่ย
แต่ทะเบียน
จนไอ้แฟนตยาว่า ช่างไม่ได้เส้นไหนบอกเดี๋ยวเส้นบอกแล้วเมื่อกี้ บอกปุ๊บติดเลยเห็นหัวเราะกันตบมือกันลั่นเมื่อกี้
โอ้โห
ตั้งแต่เช้าปาก็นั่งซ่อมรถอยู่
นั่งสมรสอยู่ตรงนี้แหละ
กับนั่งแกะว่าเป็นไรเป็นอะไรปากัน โอ้เยอะเรื่องแปลกอยู่แล้ว
เจอเรื่องลี้ลับ
เรื่องลี้ลับ
เพราะว่า ฝันว่าตาไปบอกเลขแล้วก็บ้านเลขที่16
ถูก 16กับ
ไม่ต้องกลับด้วย
ไม่ต้องกลับ
เต็มเต็ม
โอ้
ได้ แต่ว่า มาหนักแต่เลขอะไรนะที่เอาเงินตายายเนาะหนัก
มาสักเลข 3แต่จริงแกเหมือน
เลข3
FC นะคนที่อยู่กับนี่เขาจะรู้ว่าถ้ามาอย่างนี้ต้องเป็นบ้านเลขที่บ้าน
โอ้
แล้วก็จริงๆเลย เลขบ้านจริง
บ้านเลขที่บ้าน
ให้ตามที่ให้จริงครับ
มีใครไม่เชื่อบ่ว่าบ้านเลขที่ช่างจรวดนี่เป็นบ้านเลขที่16รู้ไว้หน่อยสิเพื่อความมั่นใจนะเขาว่างานดีเลย
16 ครับ
ไม่ใช่เลขออกแล้วก็ว่า
ไม่ได้ว่าจริงครับ
จริงครับเลขจริงเนาะนะครับ
ครับ
จริง16จริงๆนะครับอ่ะ อันนี้ก็วันนี้
นี่เป็น เลขแต่นี่มีเรื่อง
อ่ะ
อัศจรรย์นิดหนึ่ง
เรื่องอัศจรรย์นี่นะ
รถมาแต่เช้า
เพิ่งได้ทำงาน
เพิ่งเช้า